ยินดีต้อนรับท่านผอ.ชัชพงษ์สร้อยแสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดจันทบุรีด้วยความยินดียิ่งค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมะขาม ตั้งอยู่ที่ 255 หมู่ 1 ตำบลมะขาม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี อำเภอมะขามมีทั้งหมด 6 ตำบล 59 หมู่บ้าน ดังนี้ ตำบลฉมันมี 9 หมู่บ้าน ตำบลท่าหลวง 8 หมู่บ้าน ตำบลปัทวี 12 หมู่บ้าน ตำบลมะขาม 10 หมู่บ้าน ตำบลวังแซม 12 หมู่บ้าน และตำบลอ่างคีรี 8 หมู่บ้าน บุคลากรสกรระดับอำเภอมะขาม นางสาวธนัญญากินเสน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอมะขาม นายธีรวัฒน์ปิณถา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวกฤษดาพรบุญตรีปฐม ครูกศนตำบลอ่างคีรี นางสาวพัชราพรเพ็ญวัน ครูกศนตำบลฉมัน นางสาวชนิดาภาสัตยาใส ครูกศนตำบลปัทวี นายพายัพบ้านอ่าง ครูกศนตำบลมะขาม นายหันษาทองทิพย์ ครูกศนตำบลวังแซม นายมงคลพลชัยขา ครูกศนตำบลท่าหลวง ผลการดำเนินงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา 12 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 119 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 130 คน รวมทั้งสิ้น 261 คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นักศึกษามีสิทธิสอบ 41 คน เข้าสอบ 38 คน คิดเป็นร้อยละ 92.68 การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 การสั่งข้อสอบ 864 ชุด เข้าสอบ 736 ชุด คิดเป็นร้อยละ 85.19 ผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ผู้ที่คาดว่าจะจบ 45 คน จบการศึกษา 38 คน คิดเป็นร้อยละ 84.44 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและประพฤติตนเป็นประโยชน์แก่สังคม วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดท่าหลวงล่าง โครงการลูกเสือจิตอาสาศึกษาประวัติศาสตร์ วันที่ 8 ธันวาคม 2566 ณ อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โครงการยุวกาชาดอบรมอาสายุวกาชาดห่างไกลยาเสพติด ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม 2567 ณ หาดสวยรีสอร์ท โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สกรระดับอำเภอมะขาม โครงการค่ายคณิตคิดสนุก วันที่ 26 มกราคม 2567 ณ สกรระดับตำบลอ่างคีรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าหลวง และสำนักงานเทศบาลตำบลฉมัน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและป้องกันปัญหายาเสพติด วันที่ 20 มิถุนายน 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม โครงการสกร.ระดับอำเภอมะขาม รวมใจพักรักแผ่นดิน วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองอ้อ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ N-NET ของนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอมะขาม วันที่ 15 สิงหาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม โครงการลูกเสือจิตอาสา สกร.ระดับอำเภอมะขาม วันที่ 19 และ 20 สิงหาคม 2567 ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวหาดสวยรีสอร์ท โครงการประกวดโครงงานนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม ผลการดำเนินงานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 72 คน งบประมาณ 6,785 บาท โดยจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรการดูแลสุขภาพป้องกันภาวะซึมเศร้าด้วยสมุนไพร วันที่ 21 ธันวาคม 2566 ณ สวนสมุนไพรจังหวัดจันทบุรี และหลักสูตรการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุด้วยสมุนไพร วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ 9 ตำบลฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 54 คน ผลการดำเนินงาน 66 คน งบประมาณ 21,600 บาท โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรการพัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บ้านมังกรดิน และหลักสูตรการพัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 54 คน ผลการดำเนินงาน 66 คน งบประมาณ 21,800 บาท โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างรายได้สู่ครัวเรือน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม หลักสูตรการส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม โครงการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 81 คน งบประมาณ 62,100 บาท โดยมีการจัดหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการผูกผ้าและจับจีบผ้า ตำบลฉมัน หลักสูตรช่างไฟฟ้า ตำบลท่าหลวง หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน ตำบลมะขาม หลักสูตรช่างทำฝ้าเพดาน ตำบลวังแซม หลักสูตรการทำตะกร้าจากหวายเทียม ตำบลปัทวี และหลักสูตรการทำตะกร้าจากหวายเทียม ตำบลอ่างคีรี โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 11 คน ผลการดำเนินงาน 17 คน งบประมาณ 9,900 บาท โดยจัดกิจกรรมการแปรรูปผลไม้ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอมะขาม ผลการดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย 3,720 คน ผลการดำเนินงาน 4,059 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ เป้าหมาย 761 คน ผลการดำเนินงาน 1,479 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย 1,000 คน ผลการดำเนินงาน 1,651 คน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ในบ้านหนังสือชุมชน อาทิเช่น กิจกรรมอ่านได้แต้ม กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมบริจาคหนังสือ กิจกรรมอ่านทะลุจอ โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านประจำตำบล ช่วยเป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในครั้งนี้ และมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ตามวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น วันลอยกระทง วันรัฐธรรมนูญ วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันสุนทรภู่ เป็นต้น สกร.ระดับอำเภอมะขาม ขอขอบคุณค่ะ